นี่คือการแข่งขันเก็บผลไม้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลีโอพูดว่า ฉันขอประกาศกติกา ใครเก็บได้มากที่สุดโดยไม่โกง จะได้เป็นผู้ช่วยเจ้าป่า พี่ลิงเป็นผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขัน โดยมีแผนการบางอย่างที่น่าสงสัย พี่ลิงสั่งให้จิ้งจอกหูยาว ช่วยเก็บผลไม้ได้เป็นจำนวนมาก โดยพี่ลิงไม่ได้เก็บเองเลย ผู้เข้าแข่งขันอีกรายคือลุงสโล เขาเก็บผลไม้ด้วยตัวเอง อย่างช้าๆทีละผลอย่างตั้งใจ การแข่งขันเป็นไปอย่างเข้มข้น โดยใครบางคนกำลังจับตาดูอยู่ ลีโอเฝ้าดูผู้เข้าแข่งขันอยู่ตลอดเวลา และมองเห็นความผิดปกติของพี่ลิง และความพยายามของลุงสโล ลุงสโลโตนำผลไม้มาส่งให้ลีโอ ลีโอรับตะกร้าผลไม้ด้วยความชื่นชม ถึงแม้ว่าลุงสโลจะเก็บผลไม้ได้น้อยกว่าพี่ลิง แต่ลีโอประกาศให้ลุงสโลเป็นผู้ชนะ และตัดสินให้พี่ลิงเป็นผู้แพ้ฟาวล์ ลีโอบอกเหตุผลกับลุงสล็อตว่าลุงสล็อตมีคุณสมบัติที่เจ้าป่าต้องการ ลีโอประกาศให้ทุกคนรู้ความจริงว่าลุงสล็อตเก็บผลไม้ได้น้อย แต่ทำตามกติกาอย่างสุจริต สัตว์ป่าต่างชื่นชมลุงสล็อตความซื่อสัตย์สุจริตคือคุณสมบัติของผู้นำที่ทุกคนต้องการอย่างแท้จริง และสัตว์ทั้งป่าก็ได้เรียนรู้ว่าความซื่อสัตย์สุจริตคือสิ่งที่เจ้าป่าและทุกคนต้องการ ลุงสล็อตได้ช่วยเจ้าป่าดูแลป่าอย่างสงบ สัตว์ป่าทุกตัวมีความสุข